สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จีทำน้ำยาไก่นะคะ ทำน้ำยาไก่ กำลังเดือดปุ๊บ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  มากินด้วยกันนะคะ น้ำยาไก่ค่ะ อร่อยอร่อย รสชาติแบบ เผ็ดซูซ่าซูซ่าเล็กนิดนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เผ็ดมาก ที่จริงแล้วจีก็ที่จริงแล้วจีทำน้ำยาขนมไอ้น้ำยาไก่นะคะทำกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ลืมเพิ่งจะมาอัดคลิปเนาะ เพิ่งจะเอาลง อัดอัดคลิปแล้วแต่เพิ่งจะเอาลงนะคะ นี่คือน้ำยาไก่นะคะ น้ำยาปีกไก่น่องไก่เนี่ยเนาะ เดี๋ยวจีจะ ตักให้ดูเนาะ นี่ก็จะเป็น ปีกไก่ นี่จะอย่างนี้เนาะ ก็มีปีกไก่ด้วย น้ำข้นมาก น้ำยาข้นแบบข้นมากๆเนื้อไก่ก็ ลุ่ยเลยค่ะ แบบไม่ต้องแคะกระดูก ยากเนาะ เนื้อไก่ยุ่ยเลย เป็นแบบน้ำยาไก่ ปลาร้านะคะน้ำยาไก่ปลาร้าใส่ปลาร้า ไม่มีเพื่อนกินกินคนเดียว ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่จ้าตอนนี้ก็ ตักราดใส่ขนมจีนแล้วนะคะจานใหญ่ๆพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า กินได้เลยนะจ้า ดูไม่น่ากินเนาะในรูป แต่ของ จริงน่ากินมากค่ะ ภาพจริงน่าน่ากินสุดๆเลยนะคะ จะไม่เห็นเนื้อไก่เนาะ รู้สึกว่าไก่ เปื่อยมาก กินแบบ ง่ายๆเลยไม่ต้องแคะเนาะ โอเค จีขอกินก่อนนะคะ น้ำยาขนมจีนน้ำยาไก่นะคะ